สวัสดีกันด้วยนะครับ สวัสดีทุกทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า แล้วทำไมผมช้าจังอะ แล้วคนอื่นคือแบบไปแบบฟิวฟิวดูดิ <laughs> ทำไมผมช้าจังอะ วันนี้อยู่กันในแมปนี้เลยนะครับ <laughs> สนุกเขาแหละ เฮ้ยทำไมช้าจังวะ อ๋อ นี่ไง speed สอง มันต้องทำยังไงอะถึงจะให้ไปไว ทำยังไงไม่รู้ <laughs> หัวจะปวดว่ะ เอ่อ speed สองนะครับ high score สิบหก อ๋อมันดูตรงนี้เหมือนกันเลย ชนะศูนย์นะครับ <laughs> แล้วทำยังไงถึงจะชนะ หรอทำยังไงอะ เวลาหมดแล้ว แล้วทำยังไงถึงจะชนะ แล้วในเมื่อคนอื่นคือแบบ อย่างกระจรวด ผมจะเอาอะไรไปสู้เขา <laughs> ผมจะหลุด <laughs> นี่ไง speed สิบเก้าละ โอเค เออ เอ้า แล้วจู่ๆมันก็เพิ่มมานี้นะ คือมันเพิ่มมาเองเลยใช่ปะ โอเค โอเค ถ้างั้นคงต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ซื้อได้ด้วยเหรอ ซื้อวิน <laughs> มันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ จะให้วิ่งไวกว่าชาวบ้านเขาคือแบบต้องเติมเลยเหรอ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ว่าสายฟรีก็วิ่งไวได้นะ แต่ต้องฟาร์มแป๊บหนึ่งนะ ฟาร์มก่อน ฟาร์มก่อน แล้วมันจะต้องวิ่งไปไหนนี่ เส้นชัยอยู่ไหนอะ โอ้โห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  สุดสายตาเลยว่ะ โอ้โห เอา ตายเลย <laughs> speed กลับมาสองนะครับ เหมือนเดิม เอาทำไมอะ อ๋อ นี่ไง เราต้องกดตรงนี้เว้ยที่ speed เนี่ย เฮ้ย แล้วถ้าเราใช้ auto click อะ ได้นี่ใช่ป่ะ อ่ะ เดี๋ยวตาหน้ากดนะครับ ตาหน้าใช้ auto click หนึ่งร้อยห้า speed โอ้วิ่งโคตรไว วิ่งอย่างไว ก็มาดีแง่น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 มันร้องยังไงแล้วนะเพลงนี้ <laughs> ผมจะหลุดจัด เฮ้ยมีอะไรด้วยอ่ะหนึ่ง Checkpoint หรือเป็นอะไรเป็นด่าน อ๋อคือ win เว้ยคือแบบนี่ไงผมชนะละหนึ่งนะครับ เอาโอเคโอเค เออเล่นไปงงไปนะครับเฮ้ยมันหนุกว่ะ เล่นไปเล่นมาเริ่มสนุกว่ะ จะถึงสองแล้วนะครับ เร็ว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  ทำไมรู้สึกว่ามันไกลขึ้นเรื่อยๆ หรือเปล่าหรือผมตาลาย อ๋อท่าเดิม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  ตาลายเองนะครับตาลายเอง วิ่งถอยหลังเลยเหรอ โอ้โคตรช่ำ เอาวิ่งยังไงวิ่งถอยหลัง อ่าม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 าใช้ auto click เลยนะครับ กด speed แบบ อ่ะไปไปไปใช้ auto click แป๊บนะครับอ่ามาเตรียมกดนะเตรียมกดเลย auto click ขึ้นอย่างไวดูดิ ขึ้นโคตรไว ขอสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึงก่อนหรือเปล่า ถึงก่อนหรือเปล่า เฮ้ยได้อยู่หนึ่งร้อยห้าสิบ ร้อยเจ็ดสิบห้า โคตรไว คนอื่นเขาทำไมกดไวจัง เพิ่งจะได้สามนะครับ <laughs> ตอนนี้ชนะรวมเนี่ยห้านะครับ มันเอาไปคูณปะแบบ คลิกทีละห้าใช่ปะมันเอาไปคูณปะ หมดเวลา แอะ ตุยเลย อ่ะกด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  เมื่อตะกี้ทำไว้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับเดี๋ยวมารอดูรอบนี้นะครับว่าจะเท่าไหร่เฮ้ยเยอะกว่าเดิม เฮ้ยผมว่ามันคูณจริงๆนั่นแหละไอชนะนั่นน่ะ สามร้อยนะครับสามร้อยเลย ว้าว สามร้อยสามสิบแปด อุ้ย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  เอาพนุ่มลุกดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> มันแรงเกิน เครื่องแรงเกินเฮ้ยแล้วดูขาดิ <laughs> จำเอาไม่ทันเลยอ่ะ <laughs> ผมชอบแบบนี้ว่ะ <laughs> คือแบบวิ่งโคตรไว ควบเป็นหมาเลย <laughs> หัวจะปวด เลขห้าเลขห้า โอ้ชึบโอเค แล้วก็หมดเวลา กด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  โอเคห้าร้อยอยู่นะครับห้าร้อยเจ็ด โอ้โหวิ่งโคตรไวนำโด่งเลยโอ้โห กำลังจะพูดว่านำโด่งคนอื่นคือแบบแบบ มันใส่เส้นเส้นยังไงอะอยากได้เส้นเส้นอะ ก๋วยเตี๋ยวนะครับเส้นเส้นอะ <laughs> หิวเลย <laughs> วิ่งจนเหนื่อยนะครับ อ๋อนี่ไง มันกดได้เว้ยนี่นี่ด้านข้างตรงนี้นะครับ ปิดเปิดได้เลยเลือกได้เลย โคตรเท่ หล่อเท่หล่อเท่ มันดูยากจังวะ <laughs> ทุลักทุเลเกมมิ่งนะครับ ทะลุเลขหกแล้วนะครับ โอเค เฮ้ย เลขเจ็ดทะลุได้นะน่ะ เฮ้ย ทำไมมันใกล้กันจัง เกือบถึงแปดนะครับ นิดเดียว หนึ่งพัน หนึ่งพันเกือบจะหนึ่งร้อย เอาเอาเอา ลุก ให้ไว ไปเลย วิ่งโคตรเร็ว เฮ้ย ลายเส้นปลดเลขสามแล้วนะครับ ของโคตรดี อันนี้น่าจะเลยไปได้ไกลอยู่นะครับ เหลืออีกหกวิ เกือบจะถึงสิบห้าเลย อีกไม่กี่บล็อกนะครับ บล็อกเดียว โอเค แค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับแมปนี้ เผื่อใครจะสนใจมาวิ่งแบบไวๆนะครับ ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปละ บาย